ข้อต่อไปนี้ก็เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการประยุกต์ของอนุพันธ์นะครับ สมมติให้เรามีฟังก์ชัน f(x) นะครับนิยามโดยเท่ากับ e ยกกำลัง x หารด้วย x ยกกำลัง2นะครับ โจทย์ข้อนี้ถามหานะครับ สมการของเส้นแนวฉากของฟังก์ชัน f ตัวนี้นะครับที่ x เท่ากับ 1 ทีนี้เส้นแนวฉากนะครับภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า normal line นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทบทวนหน่อยหนึ่งนะครับว่า normal line เนี่ยมันคืออะไรนะครับนะก็คือสมมุติว่า ถ้าเกิดเรามีเส้นโค้งนะครับของฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองวาดรูปดูนะครับ สมมุติว่าเอายังไงดีสมมุติว่าเรามีเส้นโค้งแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราหยิบจุดสักจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นโค้งตัวนั้นใช่ไหมครับ แน่นอนสิ่งที่เราจะหาได้ก็คือเส้นสัมผัสโค้งนะครับที่จุดจุดนั้นนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tangent line นะครับหรือเส้นสัมผัสโค้งนะครับ เพราะนั้น normal line ที่จุดจุดนั้นคืออะไร ก็คือเส้นตรงนะครับที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสโค้งที่จุดจุดนั้นนั่นเองนะครับ เพราะนั้น normal line นะครับหรือเส้นแนวฉากก็คือเส้นนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราทราบว่าเส้นตรง 2 เส้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันตั้งฉากกันความชันคูณกันได้เท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าเส้นสัมผัสโค้งมีความชันเท่ากับ m ความชันของเส้นแนวฉากก็คือลบเศษ1ส่วน m นั่นเองนะครับ ทีนี้จากบทประยุกต์เรื่องอนุพันธ์เราทราบว่าความชันของเส้นสัมผัสโค้งนะครับ เส้นสัมผัสโค้งก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะครับ เพราะนั้นเราอยากพิจารณาที่จุด1เราก็เดี๋ยวเราก็ diff f นะครับ แล้วก็แทนค่า x เท่ากับ1ลงไป เพราะนั้นมาดูนะครับ f prime x นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ เขียน f(x) ใหม่ ทีนี้เขียนให้อยู่ในรูปผลคูณนะครับ ก็คือจะได้เป็น e ยกกำลัง x คูณอยู่กับ x กำลังลบ2นะครับ ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปผลคูณก็ได้นะครับ เราจะเขียนในรูปผลหารแล้วเราก็ใช้สูตร diff ผลหารนะครับ แต่ทีนี้ผมถนัดสูตร diff ผลคูณ เพราะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ดึง x กำลัง2ขึ้นมาข้างบนก็กลายเป็น x ยกกำลังลบ2เพราะฉะนั้น f prime x ก็จะได้ว่า diff e ยกกำลัง x ก็คือได้ e กำลัง x นะครับ แล้วก็ x ยกกำลังลบ2บวกกับ e ยกกำลัง x ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณอยู่กับ diff ของ x ยกกำลังลบ2ใช้สูตรเลขยกกำลังนะครับ ก็ได้ลบ 2x ยกกำลังลบ3นะครับ นี่คือสูตร diff ผลคูณนะครับ เพราะฉะนั้น diff ตัวนี้เราอยากได้ความชันที่จุด1เราก็แทนค่า x ที่1นะครับ เส้นสัมผัสโค้งที่จุด1เราแทนค่า x เป็น 1 ไป แล้วเราก็คำนวณค่านะครับเทอมแรกเราก็ได้เป็น e นะครับ ยกกำลัง 1 ก็คือ e 1กำลังลบ2ก็คือได้1นะครับ เพราะนั้นก้อนแรกก็ได้ e นะครับ บวกกับ e ยกกำลัง 1 ก็คือ e นะครับ เสร็จแล้วเราแทน x ด้วย1นะครับ ก็ได้เป็น1กำลังลบ3ได้1นะครับ คูณกับลบ2ก็ได้ลบ2เพราะนั้นเทอมที่ 2 ก็จะได้เป็นจริงแล้วได้เป็นลบ 2e นะครับ เพราะนั้น e ลบด้วย 2e ก็จะได้เท่ากับลบ e นั่นเองนะครับ ค่าของลบ e ตัวนี้ก็คือ slope นะครับ หรือความชันของเส้นสัมผัสโค้งนะครับ slope ของ tangent line นะครับ ความชันของเส้นสัมผัสโค้งของกราฟ f(x) ที่จุด 1 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราอยากหาความชันของเส้นแนวฉากนะครับที่จุด 1 เพราะนั้นเราก็เอาลบ e ตัวนี้นะครับ เอา 1 ตั้งหารด้วยลบ e ตัวนี้และใส่ลบข้างหน้านะครับ ก็คือได้เศษ1ส่วน e นั่นเองนะครับ ก็คือ 1 ส่วน e ตัวนี้ก็คือความชันของเส้นแนวฉากนะครับ หรือ slope ของ normal line นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าลบ e คูณอยู่กับเศษ1ส่วน e นะครับ ได้เท่ากับลบ1นะครับ เพราะนั้นมันตั้งฉากกันแน่ๆ เพราะนั้นเรามีสูตรนะครับ สมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก b นะครับ โดยที่ m ตัวนี้ก็คือ slope นะครับ แล้วก็ b ก็คือจุดตัดแกน y นะครับ ในที่นี้เราอยากหาสมการของเส้นแนวฉากนะครับ เพราะนั้น m ที่เราจะเลือกใส่ก็คือเศษ1ส่วน e นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมา solve นะครับ หรือแก้สมการหาค่า b หรือจุดตัดแกน y นะครับ เพราะนั้นวิธีการง่ายๆ ก็คือเราหยิบจุดที่สอดคล้องกับฟังก์ชัน f ใช่ไหมครับ เรารู้ว่า x เท่ากับ1นะครับ เพราะฉะนั้นค่าของ y ก็คือ e ยกกำลัง 1 หารด้วย 1 ก็คือ e นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 1e นะครับ จุด 1e ก็คือสอดคล้องกับสมการตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะแทน y ด้วย e นะครับ แทน x ด้วย 1 แล้วเราก็จะ solve นะครับ หาค่า b นั่นเองนะครับ แก้สมการหาค่า b เพราะนั้นเราจะได้ว่าค่า b นะครับ ก็จะเท่ากับ เดี๋ยวเราก็จะเอา 1 ส่วน e นะครับ ย้ายไปลบออกจาก e นะครับ ก็คือเราจะได้ว่า e เท่ากับเศษ1ส่วน e บวก b นะครับ หรือ b เท่ากับ e นะครับ ลบด้วยนะครับเศษ1ส่วน e นั่นเองนะครับ หรือจริงๆแล้วข้อนี้ถ้าเกิดเราอยากจะหาคอรนอนะครับรวบเศษส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น e กำลัง2ลบ1มาทั้งหมดหารด้วย e นะครับ แต่นั้นมันจะยุ่งยากเกินไปเดี๋ยวขอทิ้งไว้เป็นค่าคงตัว b นะครับ หรือจุดตัดแกน y ของเส้นแนวฉากตัวนี้ก็คือ e ลบเศษ1ส่วน e แทนทุกอย่างกลับไปที่สมการ y เท่ากับ mx บวก b นะครับ จะได้ y เท่ากับเศษ1ส่วน e x นะครับ 1ส่วน e นั้นเราหาได้ในตอนแรกนะครับ แล้วก็ b ตัวนี้ก็คือ e ลบเศษ1ส่วน e นะครับ เพราะนั้นนี่คือสมการของเส้นแนวฉากที่เราต้องการนั่นเองนะครับ จบแล้วครับ